ตบหลุมรัก My heart November
คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน เนื้อหาบางตอนของเรื่องอาจไม่เหมาะสมในด้านพฤติกรรม เพศ ความรุนแรง มีน้ำเสียงและการใช้ภาษากำกวม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละครสถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น ผู้เขียนมิได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพ หรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำชักจูงในเรื่องค่านิยมทางเพศใดๆทั้งสิ้น
ตบหลุมรัก My heart November ตอนที่ 14 ลับๆ ล่อๆ Part Play Safe ในที่สุดเทศกาลสอบ final ก็มาถึงแบบไม่ทันตั้งตัว ช่วงนี้เรื่องของความรักในชีวิตของผมมันเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างคาดไม่ถึง ส่วนทางกับไอ้หินที่เรียกได้ว่าเข้าสู่ช่วงบัดซบที่สุดของชีวิตมัน เพราะดันไปท้าทายอำนาจมืดอย่างพี่พายุ เห็นแล้วก็สงสาร มาสอบทีเนี่ยตาบวมเป็นผีขนุนเลย พอสอบเสร็จมันก็หายหัวไปเฝ้ารอพี่พายุอยู่ที่คณะบ้าง หน้าห้องพักบ้าง แต่ก็ยังไม่เจอตัว เราจะเจอได้ยังไง เมื่อไอพี่พายุมันตั้งใจจะหลบหน้าขนาดนั้น แถมยังดึงพวกผมและเพื่อนพี่มันทุกคนมาเข้าร่วมขบวนการสั่งสอนในครั้งนี้ด้วย นี่มึงยังไม่เลิกเศร้าอีกเหรอวะหิน เสียงของคณะดังขึ้น จนทุกคนบนโต๊ะถึงกับเงยหน้ามองมายังเป้าหมาย เศร้าอะไรวะ ไม่มี คนอย่างกูเนี่ยไม่เคยง้อใครอยู่แล้ว ต่อให้พี่มันกลับมาคุกเข่าอ้อนวอนกูตอนนี้นะ กูก็ไม่กลับไปเล่า ไม่ได้คิดถึง ไม่ได้แคร์ อย่ามาวอแวได้ปะ ตอแหลเก่ง เนียนเก่ง เขาถามมึงแค่ไม่กี่ประโยค มึงเล่นตอบซะยืดยาวทำไม อ๋อเหรอ คิดอย่างนั้นได้ก็ดี ทีแรกว่าจะบอกมึงสักหน่อยว่ากูเจอพี่พายุแหละ ข้าวจี่มันหยิบขนมขึ้นมาเคี้ยว แล้วเสมองไปทางอื่น ที่ไหนอะ ถามทำไม มึงไม่คิดจะกลับไปอยู่แล้วนี่ นางมารอ้วนผอมคู่นี้มันยังปั่นประสาทไอ้หินอย่างไม่ลดละ ก็กูก็แค่ถามไปงั้น หินมันตอบเสียงสั่นแล้วหยิบขวดน้ำขึ้นมาเตรียมกระดกลงคอ มึงตัดใจได้เนี่ยก็ดีแล้ว กูนะเห็นพี่พายุควงสาวนิเทศศาสตร์กำลังกินข้าวอยู่ที่โรงอาหารกลาง สร้างความร้าวฉานคืองานของพวกมึงเหรอครับ ไอหินมันถึงขั้นขนาดบีบขวดน้ำพลาสติกในมือซะแหลกคามือ จนเนื้อตัวเปียกชุ่มไปทั้งหน้าและเสื้อทำท่าจะร้องไห้ออกมาอีกรอบ เฮ้ยใจเย็นมึง พวกเราสองคนก็แค่แหย่เท่านั้นเองแหละ ได้แต่ส่งสายตาดุไปที่นางคนชั่วทั้งสองตัว แล้วหยิบกระดาษขึ้นมาซับหน้าไอ้หินแบบเร็วรี่ ไหนมึงบอกว่าเชื่อใจพี่พายุมันไง เข้มแข็งหน่อยดิวะ ช่วงนี้พี่มันเองก็ต้องสอบหนักเหมือนกัน ไม่มีเวลาไปแอ๊วสาวที่ไหนหรอก เชื่อกูสิ หิน ขอโทษนะ กูกับข้าวจี่เห็นมึงเครียดๆอ่ะเลยแกล้งหยอกเฉยๆ อาทิตย์หน้าก็จะสอบเสร็จแล้ว ตอนนั้นค่อยไปหาพี่พายุอีกทีละกันนะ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  คณะมันลูบไปที่หลังของไอ้หินไปมา จนผมได้แต่ถอนหายใจแล้วหันมองไปทางอื่น สายตาเจ้ากรรมมันก็เสือกดีดี ดันเห็นไอ้พี่พายุมันยืนแอบมองอยู่ทางด้านหลังต้นไม้ใหญ่ จนแทบจะสิงเป็นเนื้อเดียวกัน พอสายตาพี่มันสบกันกับผมเท่านั้นแหละ รีบยกมือขึ้นมาจุปากให้ผมเงียบเอาไว้ในทันที เฮ้ย คนแบบนี้ก็มีด้วยเหรอวะ แกล้งเองตามเฝ้าเองนักเลงพอ เท่าที่รู้เรื่องทั้งหมดทั้งมวลก็คงมาจากเรื่องที่พี่มันทั้งหึงทั้งหวงละมั้ง เป็นผมก็คงหึงเหมือนกันกับคนที่เข้ามาแวะเวียนขายขนมจีบไอ้หิน แต่ละคนเนี่ยเรียกว่าธรรมดากันซะที่ไหน ตัวท็อปของคณะทั้งนั้น แล้วก็ยังเรื่องที่งานร้านนวดของมันอีก ลองแมงป่องไปทำงานพิเศษแบบนั้นสิ <laughs> มีตายกันไปข้างหนึ่งแน่ ไม่ยอมเด็ดขาด กูว่ามึงเลิกไปทำงานพิเศษที่ร้านนวดเถอะว่าเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่หรอไงไอพี่พายุมันถึงได้โกรธเป็นฟืนเป็นไฟขนาดนั้นนะมึง คิดเหมือนกูเป๊ะเข้าจี ก็อีแค่ทำงาน พี่มันจะอะไรนักหนากับกูวะ ไม่ใช่ไปเป็นเด็กนั่ง sideline สักหน่อยวะ บางทีความรั้นของไอ้หิน ก็ต้องทำให้พวกเราทั้งหมดถึงกับกรอกตามองบน เลือกเอาเองแล้วกันนะว่าไหนสำคัญระหว่างงานพิเศษที่ไม่ได้จำเป็นต้องทำเลยกับพี่พายุเทพบุตรในฝันของคนทั้งมหาลัย คณะมันเบะปากออกอย่างเอือมระอา แล้วก็รีบๆคิดให้มันไวๆหน่อยนะมึง เกิดพี่มันหายไปเลยจริงๆแล้วจะหนาว ทุกวันเนี้ยมันก็นอนหนาวอยู่คนเดียวแล้วหรือเปล่าคณะ หินมันกระพริบตามองพวกเราสามคนแบบสำนึกผิด ถ้ากูเลิกทำงานพี่มันจะกลับมาจริงหรอ เออ เรียกว่าตอบออกมาพร้อมกันเลยก็ว่าได้ อย่างน้อยตอนนี้ก็พอกระตุ้นให้มันได้คิดละ ถ้าจะว่าไปภารกิจที่ไอพี่พายุมันขอให้พวกผมช่วยพูดก็ถือว่าสำเร็จไปอีกขั้น เนี่ยพรุ่งนี้ลองไปย้ายที่อ่านหนังสือสอบกันหรือเปล่า ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศด้วย อุดอู้อยู่แต่ในมหาลัยกับห้องสมุด น่าเบื่อจะตายชัก แล้วมึงไม่ต้องไปช่วยแม่ที่ร้านหรือยังไงคะอีอ้วน กูไม่ได้อ้วน กูแค่เจ้าเนื้อกรุบกริบกำลังอร่อยลิ้นอีเปรต เออ จะว่าไปสองสาวนี่มันก็ช่างเข้ากันดีเนาะ เหมือนผีเน่ากับโลงผุ เวลาสอบแม่ไม่ให้กูไปที่ร้านหรอก สงสัยประทับใจในผลการเรียนของลูกสาวที่ผ่านมา เลยให้กูต้องไปอ่านหนังสือแทน เฮ้ย จริงดิ นี่มึงเรียนเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมยังถึงดูไม่ออก นั่งเรียนกับข้าวจี่มาจนจะจบเทอม มันแทบไม่เคยตั้งใจเรียนเลยสักครั้ง เห็นวันๆนั่งเอาแต่วาดภาพนิยายวายผู้ชายเยกันตลอด อีฮอบบิทมันลุกขึ้นยืนเท้าสะเอว เชิดหน้าทำมุนกระทบกับแสงสายตา มองมาหาแม่ซื้อแล้วเอ่ยปากอย่างภาคภูมิใจ กูเกือบตกทุกปีเลยต่างหาก อีเวน กูยังไงก็ได้ ว่าแต่มึงอะจะไปที่ไหนล่ะข้าวจี่ คิดเอาไว้หรือยังวะ ยังไม่รู้เลยอะกูแค่อยากพาไอ้หินมันไปเที่ยวบ้าง คณะมันล้วงหยิบคูปองบางอย่างขึ้นมาวางบนโต๊ะ งั้นเอาไปเที่ยวสวนน้ำทะเลกรุงธนกันดีไหมมึงยังไม่เคยไปเลยนี่นาหิน งั้นเราไปสนุกสุดเหวี่ยงกันเถอะนะ โอ้แสดงเนียนเกิน เรื่องของเรื่องคือพวกเราทั้งหมดถูกไหว้วานจากไอ้พี่พายุให้ช่วยพาไอ้หินไปเที่ยวต่างหาก พี่มันคงเห็นไอ้หินกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยอยากหาทางออกให้มันสบายใจขึ้น แถมพี่มันเองก็แอบเอาตั๋วมาให้แล้วด้วย น่าจะเหมามาทั้งเล่มเลยแหละ งั้นกูชวนไอ้เพลงไปด้วยได้ปะ ก็ไอ้เพลงแหละที่ให้พวกกูมาชวนมึงเนี่ย เห็นว่ารุ่นพี่ที่คณะมันเอามาให้ตั้งเยอะ แล้วอีกอย่างช่วงเนี้ยมึงเองไม่ใช่เหรอที่หลบหน้าหลบตาไอ้เพลงเพราะไม่อยากให้มันรู้เรื่องที่มึงสองคนทะเลาะกัน กูเปล่าทะเลาะกับพี่พายุมันสักหน่อย หินมันถลึงตาจ้องมองมาที่ผม เออไม่ทะเลาะก็ไม่ทะเลาะค่ะงั้นเจอกันตอนพรุ่งนี้ 10 โมงเช้าที่หน้ามอโอเคนะ คณะกับข้าวจี่มันพากันไปรวบของบนโต๊ะแล้วหันมาโบกมือลาของพวกผมสองคนงั้นกูกลับหอก่อนนะเซฟจะรีบกลับไปทำความสะอาดห้องอ่ะ จะไปเฝ้าไอ้พี่พายุก็บอกมาเหอะปากแข็งชิบหาย เออกลับไปก็นอนพักบ้างนะมึงคืนพี่พายุมาเห็นมึงสภาพเนี้ยมีหวังอกแตกตายกันพอดี ไอ้หินมันก็ได้แค่แต่พยักหน้าเศร้าๆและลอยไปไม่ต่างจากวิญญาณ หันซ้ายมองขวาพอไม่มีใครเหลือก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้โทรหาแมงป่องสักทีคิดถึงจะแย่อยู่แล้วถ้าไม่ถูกห้ามเรื่องที่จะเปิดตัวเป็นแฟนเอาไว้ก่อนแล้วก็รับรองป่านเนี้ย เป่าประกาศไปทั้งมหาลัยให้มันรู้ซะบ้างว่าของใครเป็นของใคร ฮัลโหลสอบเสร็จแล้วเหรอเซฟ สูดลมหายใจเข้าลึกๆนับ1 ถึง 3ตีเสียงเข้มเข้าไว้ ครับคิดถึงเต็งจังเลยอะ วันนี้เขาจะได้เจอที่รักไหมอะ เข้มพอหรือเปล่าวะ อ้าวอึ้งเลยเหรอ ขอโทษทีนะวันนี้พี่มีสอบตอนเย็นอะช่วงค่ำก็ต้องแวะไปอ่านหนังสือสอบต่อเพราะพรุ่งนี้พี่ติดธุระยังไงวันนี้เซฟอ่านหนังสือคนเดียวไปก่อนละกันแล้วหลังสอบค่อยว่ากันอีกที กดเหรอดอลิ้นทำไม ไหนว่าจะเชื่อฟังที่พี่พูดไงเซฟเป็นเด็กดีอย่าดื้ออย่าซนล่ะ เดี๋ยวพี่จะมีรางวัลให้ เดี๋ยว โอ้ no จะเอาวันนี้เว้ยจะเอาวันนี้ สุดท้ายเดือนมหาลัยผู้แสนอาภัพอย่างผมก็ได้แต่เดินคอตกกลับไปหอต๊อกต่อยไปเพียงลำพังอย่างไร้เรี่ยวแรง เช้าวันเสาร์ผมไอ้หินข้าวจี่และคณะก็นั่งแท็กซี่มารอพวกไอ้เพลงและเพื่อนในภาคของมันที่หน้าสวนน้ำ พูดก็พูดเถอะนะขนาดเป็นสัปดาห์ของการสอบมันก็ต้องหาเวลาปลดปล่อยกันบ้างแหละอีกอย่างก็ไม่ได้สอบกันทุกวันสักหน่อย เฮ้ยรอนานกันหรือเปล่าเพลงมันเริ่มวิ่งลงมาจากรถแล้วตรงเข้ามาทักพวกผม4คนในทันที มากับใครวะเพลง พวกไอ้เพชรอะก้อย วิว ออดี้ กราฟิก แล้วก็พุทธไง พวกมึงเคยเจอตั้งหลายครั้งแล้วนี่ จะว่าไปแก๊งนี้มันก็ไม่ธรรมดาเลยนะ โดยเฉพาะไอเด็กที่ชื่อพุทธ ถึงจะตัวเท่าๆไอหิน แต่หน้าตามันหล่อเลยทีเดียว ถ้าสูงหน่อยคงได้เป็นเดือนคณะไปแล้ว ที่สำคัญมันยังได้น้องชายพี่พาย แฟนไอ้เพลงด้วย เห็นร่ำลือกันว่าพี่น้องคู่นี้ทำคะแนนได้สูงสุดของคณะวิศวะอีกต่างหาก ว่าแต่พวกมึงสองคนเป็นอะไรกันวะ มาสนุกทั้งทีช่วยทำหน้าให้มันสดชื่นกันหน่อยเถอะ แหมใครๆเขาจะหน้าละลื่นแบบมึงครับเพลง ใช่สิ ดอกรักมึงอ่ะ มันกำลังเบ่งบานเต็มที่แล้วนี่ รออยู่พักใหญ่ เพื่อนไอ้เพลงก็จอดรถแล้วเดินเข้ามารวมกลุ่ม คณะวันนี้ก็น่ารักเหมือนเดิมเลยนะ ไอ้กราฟิกมันบิดตัวเขินอายให้กับเพื่อนสาวตัวแสบที่วันนี้มาในมาดปริวรัตดานางเอกแสนใสซื่อ แล้วไอ้อาการเขินอายเอานิ้วเกี่ยวทัดผมเนี่ย บอกเลยรับไม่ได้ ขอบคุณนะกราฟคณะเองก็ไม่เคยออกไปเที่ยวที่ไหนเลยอ่ะ วันนี้กราฟต้องดูแลเราให้ดีๆนะ แล้วทำไมต้องบีบเสียงสอง มึงจะแบ๊วไปไหน แหวะ ข้างนอกดูเป็นพจมาน แต่ซาตานคือตัวตนที่แท้จริงของเธอ ข้าวจี่มันเบะปากบ่นออกมาอีกคน เออ เข้าไปกันเลยไหม กูอยากนอนแช่ร่างในน้ำจนกว่าจะเปื่อยตาย น้ำเสียงยานค้างหมดอะไรตายอยากในชีวิตดังแผ่วให้ได้ยินบางเบาราวกับกระซิบ ออกมาจากโลกวิญญาณด้วยสภาพเดินลอยเหมือนอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก จนพวกข้าวจี่กับคณะต้องวิ่งตามไปประกบ เหลือแต่ที่ไอ้เพลงที่ขมวดคิ้วจ้องมาที่ผมเพื่อขอคำตอบ อาการหนักเลยเหรอวะ เออ กูว่าไอ้พี่พายุก็แกล้งมันหนักไปหน่อยจริงแหละ แล้วตกลงมันเรื่องอะไรวะเซฟ กูถามไอ้หิน แม่งก็ไม่ยอมบอก เมื่อคืนเอาแต่นอนคุมโปงสะอึกสะอื้น ก็อาทิตย์ที่แล้วไง มีเด็กหน้าฝรั่งชื่อดาวิน เรียนอยู่คณะจิตวิทยามาจีบไอ้หินตรงหน้าห้องสอบอ่ะ พอไอ้พี่พายุมาเห็นเท่านั้นแหละมึงเอ้ย องค์ประทับร่างเลย สั่งให้เพื่อนมึงไปลาออกจากร้านนวด พอไอ้หินไม่ยอม พี่มันก็เลยงอนหายหัวไปเลยว่ะ งั้นที่พี่มันให้บัตรสวนน้ำพวกกูมาก็หมายความว่า เออ พี่รหัสมึงน่ะ ถึงจะทำตัวปากแข็งไม่ยอมมาเจอไอ้หิน แต่ก็แอบมาเฝ้าทุกวัน ขนาดเมื่อวานเนี่ย กูยังเห็นมาแบบโผล่ๆแอบมองมาตลอด <laughs> ไอพี่พายุมันก็ปากแข็งเหลือเกิน แทนที่จะเล่าให้กูฟังสักคำก็ไม่มี ทีคนอื่นนะ บอกหมดเปลือก ก็เพราะมึงสนิทกับไอ้หินไงเพลง พี่มันถึงไม่ยอมบอก แล้วมึงเองก็ดูเป็นคนโกหกไม่เนียนด้วย ขนาดกูยังดูรู้เลย มีเหรอ ไอ้หินมันจะดูมึงไม่ออก คิด คิดสิคิด ช่วยไม่ได้ กูมันผู้ชายแสนดี เพลงมันยักไหล่ ว่าแต่มึงกับพี่แมงป่องเถอะ ไปถึงขั้นไหนกันแล้ววะ พักหลังกูเห็นมึงเดินตามพี่มันต่อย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 ตั้งแต่หน้ามอยันท้ายมอ สรุปคือมึงปั้มพี่แมงป่องไปแล้วใช่ปะ ไม่งั้นหน้ามึงไม่มีทางยิ้มได้ขนาดนี้หรอก กูกับแมงป่องคบกันแล้ว แต่พี่มันไม่ยอมให้กูบอกใคร สุดท้ายผมก็ตอบไปแค่นั้นแล้วรีบเดินหนีตามไอ้หินไปอีกคน ช่วงก่อนเข้าหน้าหนาวแบบนี้สวนน้ำคนน้อยกว่าที่คิดเยอะ ก็เป็นเพราะว่าน่าจะหมดช่วง high season ไปแล้ว แล้วตอนนี้แต่ละคนก็ต่างเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกันหมด ส่วนพวกสาวๆมันก็ขี้อายเอาเสื้อยืดมาทับเอาไว้อีกที ในขณะที่คนชื่อออดี้มันเพิ่งจะมาถึงวิ่งพล่านสอดส่องมองหาเด็กหนุ่มๆมุมนู้นมุมนี้ ไม่ได้อยู่ติดที่เลย โซนที่พวกเรามานั่งกันก็อยู่ด้านหน้าสไลเดอร์สีรุ้ง ความสูงก็น่าจะไม่ต่ำกว่าตึก5ชั้นละมั้ง ปลายตามองหนุ่มสาวหลายคู่นั่งถลาลงมาก็แอบอดขำไม่ได้ พวกมึงไม่ไปเล่นน้ำกันเหรอ หิน มันมองมาแบบตาลุกวาวคงอยากจะไปเล่นเต็มแก่แล้วล่ะ ไม่อ่ะ พวกกูต้องอ่านหนังสือสรุปบทนี้ให้จบก่อน มึงขึ้นไปเล่นกับพวกคณะก่อนเลยก็ได้หิน แล้วช่วยเอาไอ้กราฟไปด้วยนะ ดูท่าทางมันจะไม่มีอารมณ์อ่านหนังสือต่อละ ไอ้หินมันพยักหน้ายึกยัก แล้วก็วิ่งลากคณะกับกราฟออกไปในทันที มึงไม่ไปกับพวกมันเหรอข้าวจี่ พอดีไม่ใช่ทางของเราอ่ะเพลง นู่นต่างหากถึงจะเหมาะสมกับคนสวยๆแบบเรา ข้าวจี่มันชี้ไปที่เป็ดยางขนาดใหญ่อีกสระหนึ่งแวก เสียงร้องดังลั่นสนั่นเมื่อสามตัวนั้นมันสไลด์ตัวลงมาจนน้ำแตกกระจาย ไอหินมันวิ่งกลับมาเนื้อตัวเปียกโชกเป็นลูกหมา เห็นมันจะอารมณ์ดีขึ้นมาหน่อยนึง ผมก็สบายใจขึ้น เอ๊ะ เพลงมันหรี่ตามองไปยังชั้นบนสุดของสไลเดอร์สีรุ้ง นั่นมัน พวกผมถึงกับหันไปมองตามในทันที เชี่ย ชายวัย50กว่าๆที่มาพร้อมกับพุงกะทิน้อยๆกับชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่แบบ bodysuit ขาสั้นสีแดงสด ยืนเท้าสะเอวกระตุกยิ้มหวานมองมาทางพวกเราที่กำลังตาค้างกันหมด โดยท่วงท่าระดับนักกีฬาโอลิมปิกทีมชาติ พร้อมกับทิ้งตัวลงนอนไหลมาตามความสูงก่อนจะจบลงด้วยการนอนแน่นิ่ง หน้าคว่ำน้ำในสระอยู่หลายวินาที แพนเค้ก อาจารย์ พวกเราต่างพากันวิ่งไปที่สระเบื้องหน้า แต่อยู่ๆ แกก็ลุกขึ้นเดินสะบัดผมไปมาแบบ slow motion เห็นแล้ว เซ็กเสื่อนมาในทันที หินมันรีบกระโดดลงไปช่วยพยุงแพนเค้กอย่างเร็วรี่ แพนเค้ก แพนเค้ก เฮ้ย อาจารย์ อาจารย์มาได้ยังไงครับ นอกจากจะถูกหินมันตั้งฉายาว่าแพนเค้กแล้ว ชายคนนี้ก็ยังเป็นอาจารย์สอนศิลปะของพวกผมอีก และที่สำคัญคือ แกเป็นอธิการบดีเจ้าของมหาลัยที่ผมเรียนอยู่นี่แหละ แหม พ่อก็อยากจะออกมาเที่ยวกับลูกๆบ้างอ่ะ อ๋อ อีกอย่างที่ผมลืมบอก คือแกชอบเรียกตัวเองว่าพ่อ แล้วก็เรียกนักศึกษาทุกคนว่าลูกหมด ท่านเดินมองมาที่โต๊ะริมสระว่ายน้ำที่กองเต็มไปด้วยหนังสือเรียนและชีตปึกหนา มาพักผ่อนกันทั้งที ยังเอาหนังสือเรียนมาอ่านด้วย ขยันกันดีจัง อย่างเนี้ยพ่อต้องให้รางวัลซะหน่อยแล้ว รางวัล ทั้งกลุ่มเด็กศิลปกรรมอย่างผม และก็คณะวิศวะของไอ้เพลง ถึงกับหันมามองกันหน้าเลิ่กลั่ก ใช่ ถ้าพวกเธอสามารถเอาชนะคนของพ่อได้ คืนนี้พ่อจะพาไปเลี้ยงบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นแบบพรีเมียม ไม่อั้น เอาเปล่า หุย ไอหินมันถึงกับแนบฝ่ามือไปที่แก้มสองข้าง แล้วคนของอาจารย์เป็นใครอะครับ เอาของกินมาล่อแบบเนี้ย ผมสู้ตายอยู่แล้ว ทะดาม แพนเค้กผายมือไปยังสไลเดอร์ หนุ่มหล่อที่แสนจะคุ้นหน้าทั้งเจ็ดออกมายืนเรียงก่อนที่จะไหลมาตามทางยาวหลากสี ตูม น้ำในสระกระจายสาดกระเด็นจนมาถึงปลายตีน โอ้โห เกลียด inner ตอนพวกมันลุกขึ้นยืนมาโพสท่ามาก พวกมันแม่งคิดว่าตัวเองเป็น GOT7 หรือยังไงวะ พี่ยูจิ พี่บุญ พี่พาย พี่แมงป่อง พี่เคน พี่ป้อง พี่พลัง หินมันร้องเสียงหลงออกมาอีกครั้ง แล้วอะไรคือการกระโดดตบมือดีอกดีใจขนาดนั้นวะ อยู่ๆมันก็หยุดชะงัก หันซ้ายแลขวามองไปรอบๆ ทำไมไม่เห็นไอพี่พายุอ่ะ พี่มันไปไหน พี่มันไม่มาด้วยหรอ อ๋อ พายุมันกลับไปทำธุระที่บ้านแม่น่ะ เห็นว่าคุณหญิงยายไม่ค่อยสบาย สตรอเบอรี่คำโตเกินไปแล้วนะ พี่ยูจิ เฮ้อ พี่พายมันเอื้อมมือมาลูบหัวไอ้หิน ไม่ต้องกังวลหรอกนะหิน ช่วงนี้ตั้งใจอ่านหนังสือสอบก่อน เดี๋ยวหลังสอบเสร็จพายุมันก็กลับมาหาเราเองแหละ เชื่อพี่สิ อ่ะ แหม งั้นก็ไปเตรียมตัวกันให้พร้อม อีกเดี๋ยว10 นาทีเราจะมาเจอกันที่สระตรงนู้น แพนเค้กชี้ไปสระขนาดกลางไม่ไกลจากโต๊ะที่พวกเรานั่งมากนัก ในจังหวะที่ทุกคนกำลังตื่นเต้นกันอย่างคาดไม่ถึง แมงป่องกลับเดินไปทางห้องน้ำแทน และนั่นคือโอกาสที่จะได้ตะครุบเหยื่ออันแสนโอชะ ไม่รู้หรอกนะว่าจงใจหรือเปล่า เลยมองคนอื่นรอบตัวแล้วก็ทำเป็นเดินผิวปากไปที่ซุ้มขายไส้กรอกก่อนจะแวบอ้อมหลังพุ่งตรงไปยังเป้าหมายอย่างไวว่อง ไล่สำรวจประตูห้องน้ำทุกห้องที่ยังเปิดอยู่จนถึงด้านในสุด มือขวาคว้าแขนของผมกระชากเข้ามาภายในจากนั้น พี่มันก็รีบล็อกประตูลงกลอน รอยยิ้มบนใบหน้าแมงป่องมันฉายชัด จนตอนนี้ผมเองก็แทบจะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ แมงป่องหยิบมือถือขึ้นแล้วพิมพ์ลงไปในนั้นก่อนจะยกมือขึ้นมาให้ผมอ่าน คิดถึงกันหรือเปล่า กระพริบตาออดอ้อนแล้วพยักหน้าเร็วๆ แต่แมงป่องกลับอมยิ้มออกมานิดหน่อยแล้วพิมพ์ต่อ พี่ก็คิดถึงเซฟนะ มีเวลาแค่10 นาทีจะทำอะไรกันดีล่ะ โหย เหลือเฟือเลยจ้าที่รัก10 นาทีก็เสียวได้นะแต่เอง ยังไม่ทันจะคิดจบ ริมฝีปากของแมงป่องก็พรมจูบลงมาที่หน้าอก จนถึงขนาดยืนเกรงจิกปลายเท้า <sighs> สวรรค์ที่แท้ทรูยังไม่จบเท่านั้น อสูรร้ายยังใช้วงแขนโอบกอดมาที่คอแล้วใช้นิ้วมือจับมาที่หัว กดหน้าผมไปที่ปากของเขาด้วยลีลาการขบดูดและตอดริมฝีปากทั้งบนและล่างอย่างเร่าร้อนที่สุดเท่าที่เคยเจอมา อย่ากำตรงนั้น ถ้ากำตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อะไรคือการจิกฟันไปที่ริมฝีปากด้วยสีหน้ายั่วขนาดนั้นวะ แล้วยังมีการกดขย้ำมาที่ก้นผมอีก ใครจะไปคาดคิดว่าแค่เปลี่ยนจากคำว่าน้องมาเป็นแฟน ผลตอบแทนมันยิ่งใหญ่มหาศาลขนาดนี้ ในขณะที่ผมเตรียมจะรุกคนโครงหน้าบ้าง ตั้งใจจะเคี้ยวผิวขาวๆให้แหลกละเอียดคาปาก แมงป่องกลับโน้มกระซิบมาที่ข้างหู
หมดเวลา10 นาทีแล้วนะเซฟ ถ้าอยากได้รางวัลก็เอาชนะพี่ให้ได้ก่อนนะ เขาบีบมาที่ปิกาจูผมแล้วผลักตัวออกจากร่าง ปลดล็อกก่อนเปิดประตูเดินหายไป ปล่อยให้ผมก้มลงมองไอ้ขุนศึกของตัวเองที่ยังตั้งผงาดอยู่พร้อมออกรบ ไม่ อย่าจากไปไหน โปรดอยู่กับฉัน ชีวิตฉันฝากไว้อยู่ในมือของเธอ เสียงเพลงของนักร้องคนโปรดดังก้องกระทบก้านสมองไปในทันใด มามาเมียจ๋า อย่าทำให้อยากแล้วก็จากไปสิจ๊ะ หายไปไหนมาตั้งนานวะเซฟ เขาจะเริ่มแข่งกันอยู่เล่า บอกไม่ได้ว่าไอ้หิน กว่าจะออกมาจากส้วมได้ทั้งทุบทั้งหนีบเอาไว้ตั้งนาน กว่าเลือดจะคลายตัว ตกลงเกมแรกคืออะไรหรอ โปโลน้ำฝั่งละ5 คน ใครปาเข้าประตูได้ก่อน10 คะแนนเป็นผู้ชนะ แถมไม่มีกติกาด้วยนะโว้ย สรุปคือ โกงได้ทุกแบบ เพชรมันหันมาตอบแทน ฝั่งนั้นเขาเลือกคนลงแข่งไว้ละ เหลือแต่ทางเรานี่แหละ ปลายตามองคนที่อยู่ริมสระนี่ก็ไม่ใช่เกมแล้วมั้ง แบบนี้น่าจะตั้งใจมาฆ่าพวกผมมากกว่า เพราะในนั้นมีพี่ยูจิฉายามนุษย์กล้ามเนื้อประธานชมรมเพาะกาย จำได้ขึ้นใจเลยว่าตอนรับน้องด้วยเกมดอทบอล พวกพี่มันเก็บเด็กคณะผมไปหลายศพ พี่บุญฉายาแม็กไกเวอร์ ยอดคนสมองเพชร ประธานชมรมนักสืบ พี่ป้อง ฉายานักเตะไร้เงา รองประธานชมรมคาราเต้ พี่เคน ฉายาเทพบุตรหน้าหยก รองประธานชมรมรักบี้ และสุดท้ายคือแมงป่อง ฉายาเมียจ๋าหัวหน้าชมรมถ่ายภาพ แล้วทำไมไอพี่พลังพี่พายมันต้องตั้งกล้องถ่ายบนบก และในน้ำขนาดนั้นวะ มีใครถนัดกีฬาประเภทบอลบ้างวะ ตอนนี้ทั้ง10 กว่าชีวิตกำลังสุมหัวปรึกษากันอย่างเร็วเร่ กูเคยเล่นตะกร้อมาก่อน งานนี้กูลงเอง อันที่จริงเนี่ยก็แค่อยากเล่นกับเมียต่างหาก ฟุตบอลกูเตะทุกเย็น น่าจะพอไหวเว้ย ไอ้เพชร กูเคยเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลตอนม.ปลายอ่ะ หิน กูอยู่สมาคมขี่ม้าและโปโลม้ามาตั้งแต่เด็ก ทักษะทางกีฬาก็น่าจะพอช่วยพวกมึงได้มั้ง เพลง กูเองก็เดาะบอล2 ลูกของผู้ชายมาทั้งชีวิตนะ อันนั้นไม่นับโว้ย ออดี้ มึงช่วยไปนั่งเกาไข่ตัวเองข้างสนามนู่นเลยไป ยังไม่ทันเริ่มก็เอาไปแล้ว1ราย ออดี้เดินคอตกไปนั่งกอดเข่าอยู่ข้างสระ เพชรมันเลยหันมาถามชายหนึ่งใน2คนสุดท้ายที่เหลืออยู่ในกลุ่ม มึงล่ะไอ้กราฟถนัดอะไรบ้างเปล่าวะ <laughs> กราฟมันยกมือขึ้นมาเสยผมที่เปียกชื้น มึงถามถูกคนแล้วเพชร กูนี่แหละแชมป์3 สมัย เชี่ย มึงอย่าบอกนะว่าเคยเล่นโปโลน้ำกับเขาด้วย ก้อยกับวิวร้องถามคนข้างหน้า เปล่า กูเป็นแชมป์ดูหนังมาราธอน
งั้นมึงออกไปนั่งดูข้างสนามกับไอ้ออดี้เลย กากแท้ ปัญญาอ่อน ไร้ค่า เสียงพูดเพชรดังขึ้นพร้อมกับคำบ่นของบรรดาหญิงสาวในกลุ่ม กราฟเดินคอตกไปนั่งกอดคอกระซิบกับออดี้อีกคน เอาไงดีวะพวกมึง เหลือแต่พุทธที่เป็นผู้ชายคนเดียวแล้วด้วย กูมีแผนเอาไว้ในใจแล้วว่าหิน งั้นรอบนี้เอาข้าวจี่ลงละกัน ให้มันอยู่ตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นเพื่อนไอ้เพลง พุทธเสนอความเห็นออกมาจนข้าวจี่ถึงกับยู่หน้า กติกาไม่ได้บอกไว้สักหน่อยว่าจะต้องมีตัวบุกกี่คน งั้นเราก็หาคนตัวใหญ่มาบังประตูไว้ ยังไงรอบนี้กูขออยู่ข้างบนเก็บข้อมูลก่อนแล้วค่อยบอกอีกทีว่าจะเอายังไงต่อ สุดท้ายข้าวจี่มันก็ต้องหนีบห่วงยางเป็ดน้อยติดมาเพราะขามันไม่ถึงพื้นด้วยซ้ำ ข้าวจี่สู้ๆนะมึง ไม่ต้องห่วงคนข้างหลัง เดี๋ยวพวกกูจะคอยเก็บศพมึงเอง เสียงตะโกนจากขอบสระสร้างขวัญและกำลังใจอย่างดีเยี่ยม ในขณะเดียวกันพุทธมันก็ก้มหน้าลงไปกระซิบอะไรสักอย่างกับเพลง เอาละพร้อมแล้วใช่ไหม เสียงนกหวีดดังขึ้นเป็นสัญญาณเริ่มการแข่งขัน พวกพี่มันไม่พูดพร่ำทำเพลง ตั้งหน้าตั้งตาว่ายมากลางสระกันหมด โดยไม่มีใครเฝ้าประตูเลย โดยเฉพาะไอพี่บุญกับพี่ยูจิว่ายเร็วชิบหาย ฉลามขาวยังชิดซ้ายเลย เผลอแป๊บเดียวพี่ยูจิมันก็คว้าบอลจากกลางสระแล้วมาปาแบบสุดแรงเกิด บอลกระทบผิวน้ำเด้งเข้าประตูผ่านหน้าไอ้สองตัวนั่นไปเลย <laughs> นี่มันมืออาชีพเกินไปละโว้ย ยังไม่ถึง10 นาทีก็ถูกบุกอย่างต่อเนื่องไปถึง5ประตู จนพุทธต้องขอเบรกเกมแล้วเรียกพวกเราขึ้นมากระซิบทีละคนยกเว้นข้าวจี่ที่ยังลอยคออยู่ในน้ำอย่างไร้ประโยชน์ เกมกลับมาเริ่มอีกครั้ง พี่เคนคว้าบอลเอาไว้ในมือ จากนั้นก็วาดวงแขนปาเข้าไปประตู แต่ภาพที่เห็นมันช่างโหดร้ายยิ่งนัก กับเสียงไอ้เพลงที่ดังลั่นไปทั่ว โล่มนุษย์ทำงาน ข้าวจี่ถูกยกตัวขึ้นรับลูกบอลไปเต็มหน้าจนบอลกระเด้งไปทางไอ้หินที่มันดักรออยู่ด้านหลัง จากนั้นมันก็ปาเข้าประตูไปอย่างง่ายดาย กูเป็นผู้หญิงนะ เหมือนจะได้ยินเสียงประท้วงจากปากข้าวจี่ แต่พวกชั่วมันกลับทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นซะงั้น ความขี้โกงของพวกผมยังคงเส้นคงวาไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อไอ้เพลงกับพุทธพยักหน้าให้กัน Cross Attack ท่ามวยปั้มสุดฮิตที่ใช้วงแขนทำลายร่างกายของคู่ต่อสู้ เพียงแต่แค่ถูกโยนใส่พวกพี่มันคือ สาวร่างอวบผู้ทำให้เราเหนือกว่าใครในเกมนี้ นี่พวกมึง กูเป็นผู้หญิงนะ เหมือนจะได้ยินอะไรแว่วๆ แต่ก็ช่างเถอะ ความชุลมุนที่แท้จริงมันเริ่มจากจุดนี้ เมื่อฝั่งนั้นเห็นว่าพวกผมโกงสุดตัว พวกพี่มันก็เลิกเล่นตามกติกาหันมากอดรัดฟัดเหวี่ยงกับพวกเราแทน จบเกมพวกเราชนะไปด้วย 10-9 เดาว่าพวกพี่มันน่าจะออมมือให้แหละ แถมแมงป่องก็ยังไม่ยอมปาลูกบอลใส่ผมเลยสักครั้ง ตอนนี้ก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปหาที่นั่งพักกันคนละทิศคนละทาง เพลงมันฉวยโอกาสตอนที่ทุกคนเผลอลากพี่พายหายไปไหนก็ไม่รู้ ส่วนพี่ยูจิกับพี่ป้องก็ยังมีพลังเหลือล้น พากันไปแข่งว่ายน้ำกันต่อที่สระใหญ่ ส่วนไอ้หินนี่สิ ดูมันจะอารมณ์ดีกว่าทุกครั้งที่ได้อยู่กับแพนเค้กถึงขั้นไปบีบนวดปฏิบัติถึงเก้าอี้ น้องหินมันน่าจะสบายใจขึ้นมานิดหน่อยแล้วมั้ง เนอะ แมงป่องพูดขึ้นแล้วลงมานั่งข้างผมที่ขอบสระ นี่แมงป่องรู้เรื่องหินด้วยเหรอ รู้สิ ที่พายุมันหายตัวไปก็เป็นแผนที่พวกพี่วางเอาไว้นั่นแหละ พยายามดูแลมันต่อไปอีกหน่อยนะเซฟ จนกว่าจะสอบเสร็จ จริงๆ พายุมันอยากจะมาเองแหละ แต่โดนพวกพี่ห้ามไว้ไง พายุมันรักไอหินมากนะ รอคอยมาตั้งหลายปี ถึงก่อนหน้านี้จะออกนอกลู่นอกทางบ้างก็เถอะ เห็นมันเป็นอย่างนี้ผมก็ดีใจนะครับ แต่ว่าแมงป่องไปไงมาไงถึงมากับอาจารย์อนุรักษ์ได้ล่ะ พวกพี่อะดิ โดนจับโป๊ะได้ สงสัยคุณลุงคงจับตาดูหินมาตลอดอยู่แล้วมั้ง พอเห็นไม่ร่าเริงเลยเรียกพวกพี่มาถามเรียงตัวเลย คุณลุง อ้าว นี่เซฟยังไม่รู้อีกเหรอ ว่าลุงรักอ่ะคือพ่อแท้ๆของไอ้พายุมันนะ แมงป่องชี้นิ้วไปที่ทั้งคู่ ดูสิ ขนาดพวกพี่เป็นคนนอกยังรู้เลยว่าลุงรักอ่ะ ทั้งรักทั้งเอ็นดูไอ้หินมันขนาดไหน ตั๋วสวนน้ำวันเนี้ยที่จริงแล้วก็เป็นของคุณลุงซื้อ พายุเนี่ยโชคดีนะ ที่มีพ่อเข้าใจและยอมรับในสิ่งที่มันเลือกเองแบบนี้ ปู่เองก็รักแมงป่องเหมือนกันนะ แต่คนที่โชคดีอ่ะน่าจะเป็นผมมากกว่า ทำไมเหรอ นิ้วก้อยของเขาเกี่ยวมาที่นิ้วผมโดยใช้ตัวเองบังเอาไว้ เพราะมีแมงป่องอยู่ข้างๆเสมอไง เราทั้งคู่ก้มมองลงไปยังที่ผิวน้ำแทนที่จะสบตากัน ว่าแต่แมงป่องจะเก็บเรื่องของเราไว้อีกนานแค่ไหนอะ อดทนหน่อยนะเซฟ หลังทุกอย่างจบลงเซฟค่อยคิดอีกทีก็ได้ว่าจะเอายังไง ถึงตอนนั้นพี่จะยอมรับทุกการตัดสินใจของเซฟเอง ถึงผมจะไม่มั่นใจในความรู้สึกของตัวเอง แต่ทำไมคำพูดของแมงป่องกลับทำให้ผมต้องกังวลใจอย่างน่าประหลาดใจ ราวกับกำลังจะมีเรื่องบางอย่างมาฉุดรั้งเราทั้งคู่ ให้ต้องแยกจากกันในไม่ช้า สำหรับในตอนนี้นะคะ ก็เข้มข้นขึ้นมาทุกทีแล้ว ความรักของทั้งสองคนจะเป็นยังไงต่อไป ความกังวลของเซฟจะเป็นจริงหรือเปล่า ติดตามกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ พากย์เสียงโดย Vjivy